Light, นะ Only Sno knows. สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีข่าวดีของน้องลิซ่ามาฝากเช่นเคยนะฮะโดยเฉพาะการที่ส n นุปด็อกศิลปินระดับโลกนะครับเป็นแฟนคลับน้องลิซ่าตัวยงเลยทีเดียวแหละ มีอัลบั้มลาริซาด้วยและเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเรามีเรีแอคชั่นของฝรั่งคนหนึ่งนะครับมีการพูดถึงน้องลิซ่าในเชิงบวกสุดๆไปเลยมาดูกันครับเริ่มที่สน op ด็อกก่อนเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยคุณสโนวปด็อกมีการโพสไอจีซึ่งถ้าเกิดดูผ่านๆก็เหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่พอดูดีๆนะครับที่ผนังก็มีอัลบั้มของคนดังๆเต็มไปหมดเลยอย่างด็อกเรเดย์เป็นต้นนะครับแต่พอดูที่มุมซ้ายล่างครับซูมเข้าไปใกล้ๆเอ้ยเป็นอัลบั้มลาริซาของน้องลิซ แรปเปอร์ชาวอเมริกันนะครับนักร้องโปรดิวเซอร์นักแสดงมีรางวัลติดตัวมากมายนะครับก็เป็นกวนเดียวกับโปรดิวเซอร์ดรเดย์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่หันมาติดตามน้องลิซ่านะครับก่อนหน้านี้คนหนึ่งที่หลายคนต้องรู้จักดีเป็นอย่างยิ่งเลยแหละกับจัสตินบีเบอร์นะฮะศิลปินที่เป็นชาวแคนาดาแล้วก็ไปโด่งดังที่สหรัฐอเมริกานะครับก็ติดตามน้องลิซ่าเช่นเดียวกันขวัญใจสวาวๆทั่วโลกนะฮะสำหรับจัสตินบีเบอร์งานนี้ต้องเรียกได้ว่าผลจากการติดชาร์จบิลบออรรด่่่สหัเมมกกนนะคะแขงงไ้ไใชยุ เกาหลีหรือเอเชียเท่านั้นแล้วแหละเธอเป็นระดับโลกอย่างเต็มตัวแล้วครับต้องเรียกได้ว่าเวทีในเกาหลีเล็กไปสําหรับเธอแล้วระดับเธอนั้นต้องโคเชลาขึ้นไปแล้วครับที่สหรัฐอเมริกาซึ่งต้องบอกว่าฝั่งตะวันตกฝรั่งทั้งหลายนี่ปลื้มเธอจริงๆนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีคนหยิบเอาเรีอคชั่นที่ฝรั่งคนนึงเคยชม้องลิซ่าไว้โดยเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยไม่ใช่แค่ศิลปินที่ป๊อปที่สุดในเคป๊อปเท่านั้นนะแต่ผมคิดว่าเธอเป็นศิลปินที่ปังที่สุดในโลกเลต่่่่าาาาางงหหหหกกกกททททีีีสสสสุุุุดดดดดใในนนนรรระะัับช้มมมมมวววูผผคิธอ ทักษะและคุณภาพได้อย่างลงตัวหาตัวจับได้ยากไม่มีใครเทียบเคียงได้เลยละเธอนั้นมีความงามผสมกับสเสน่ห์ที่ชวนให้หลงไหลมีพลังงานดึงดูดสูงเป็นดาวเด่นลีลาการเต้นความเป็นฮิปฮอปความสวักไม่มีใครสามารถแตะต้องเธอได้เลยจริงๆจากปากฝรั่งชาวตะวันตกเลยทีเดียวก็เป็นที่น่าปลื้มใจนะครับที่น้องลิซ่ากำลังโด่งดังในฝั่งตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการที่มีศิลปินร,ระดับโลกอย่างจัสตินบี e บอร์และส n o o p d o อกมากดไลค์กดติดตามและซื้ออัลบัมลาริซานั่นเองครับก็ยินดีกับแฟนขลับน้องลิซ่าทั้งหลายจริงๆนะครับชั่วโมงนี้